โลกของเรามีสถานที่บางแห่งที่มนุษย์ไม่สามารถอยู่รอดได้ ไม่ใช่เพราะเราไม่กล้าพอ แต่เพราะร่างกายของเราไม่ถูกสร้างมาเพื่อมัน อุณหภูมิที่ร้อนจัด ความดันที่บดขยี้กระดูก ความมืดที่ไม่มีแสงแม้แต่นิดเดียว หรือสารพิษที่ฆ่ามนุษย์ได้ในไม่กี่นาที แต่ในสถานที่เหล่านั้น ชีวิตยังคงดำรงอยู่ ลึกลงไปใต้มหาสมุทรในความลึกมากกว่า 6,000 เมตร ที่ซึ่งความดันสูงกว่าบนผิวโลกหลายร้อยเท่า และแสงอาทิตย์ไม่เคยส่องถึง ที่นั่นมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นแสงสว่าง พวกมันไม่ต้องการดวงอาทิตย์ ไม่ต้องการอากาศแบบที่มนุษย์หายใจ ปลาที่ดวงตาขนาดใหญ่ผิดปกติ สิ่งมีชีวิตโปร่งใสราวกับวิญญาณ บางชนิดสามารถเรืองแสงได้เอง ไม่ใช่เพื่อความสวยงาม แต่เพื่อหลอกล่อ เหยื่อล่อ และเอาชีวิตรอดสำหรับมนุษย์ ความลึกนั้นคือ เขตมรณะ แต่สำหรับพวกมันที่นั่นคือบ้าน และนี่ไม่ใช่ที่เดียว ในบ่อน้ำร้อนที่อุณหภูมิสูงเกิน 80 องศาเซลเซียส ที่ซึ่งโปรตีนของมนุษย์จะเริ่มสลายตัว มีแบคทีเรียบางชนิดที่กลับเจริญเติบโตได้ดี พวกมันไม่ใช่สัตว์ใหญ่ ไม่ดุร้าย ไม่ส่งเสียง แต่คือสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนมุมมองของวิทยาศาสตร์ไปตลอดกาล เพราะพวกมันพิสูจน์ว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการเงื่อนไขแบบเดียวกับมนุษย์ ลึกลงไปอีก ใต้ผืนโลกหลายกิโลเมตร ในชั้นหินที่ไม่มีอากาศ ไม่มีแสง ไม่มีพืช นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นพันปี แทบไม่เคลื่อนไหว แทบไม่ใช้พลังงาน เหมือนกับว่าพวกมันไม่รีบมีชีวิต เพราะเวลาไม่ได้มีความหมายสำหรับพวกมัน ในขั้วโลก อุณหภูมิติดลบจนเลือดมนุษย์จะแข็งตัว มีสัตว์บางชนิดที่สามารถหยุดการทำงานของร่างกายชั่วคราว แล้วฟื้นกลับมาได้อีกครั้ง หัวใจหยุดเต้น การเผาผลาญหยุดลง แต่ชีวิตยังไม่จบ ราวกับว่าพวกมันรู้จักวิธีหลบหนีความตาย สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้แข็งแกร่งกว่าเรา ไม่ได้ฉลาดกว่าเรา แต่พวกมันถูกออกแบบมาเพื่ออยู่รอดในที่ที่เราไม่อาจอยู่ได้ และนั่นทำให้มนุษย์ต้องตั้งคำถามใหม่ ถ้าชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้ ในความมืด ความร้อน ความเย็น ความดัน และพิษร้ายแรง แล้วชีวิตจะหยุดอยู่แค่โลกใบนี้จริงหรือ บางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่บนท้องฟ้า แต่อยู่ลึกลงไปในโลกของเราเอง ในสถานที่ที่มนุษย์ไม่อาจก้าวเข้าไป แต่ชีวิตยังคงดำรงอยู่